ข่อยว่าพอเปลี่ยนแล้วเดะเนาะ
เปลี่ยนหยัง
พอเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนหยัง
มันบ่เกิดอีหยังขึ้นเลยน้ำมันก็ขึ้นแพงขึ้นว่าซั่นขึ้นให้ก็ตลาดหุ้น
เอาธรรมดาแล้วเนาะ
อันค่าครองชีพเพิ่นเงินพันซ้ำเงินหมื่นเงินหมื่น
เงินพันกับเงินหมื่น
ซ้ำ บ่เงินเออเงิน เงินหมื่นซ้ำเงินพันเงินแสนซ้ำเงินหมื่น
เออ เออก็ว่าจังซั่นเนี่ย
เออเงินร้อยซ้ำเงินสิบ
เออมันก็แม่นหั่นล่ะ
อืมเขาในเมืองในหน้าจะไปซื้อนั่นซื้อนี่ถ้าบ่มีเงินห้าพันหกพันก็เข้าในเมืองในหน้าบ่ได้ซื้อหยังก็บ่ได้
เขาได้อยู่แต่ว่าซื้อของบ่ได้หลาย
มันเอื้ออำนวยแต่เจ้าของพ่อพิจารณาแล้ว เป็นหยังคือจังไปตัดสิทธิ์เพิ่นผู้เพิ่นสิมาอันนี้ทั้งนาน่ะนะ
แม่นบ่
เออเพิ่นสิพาย่างก้าวย่างไปน่ะย่างไปสู่ความวิไลย่างไปพ้อเงินพ้อคำฮะ
เจ้าลืมหรอบ่ ฮะเจ้าลืมหรอบ่
เรื่องหยัง
ประเทศไทยคือประเทศที่กำลังพัฒนาตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยจนตอนนี้ข่อยสามสิบแล้ว
กำลังเนี่ยคือกำลังคือกำลังเรื่อยๆกำลังไปกำลังมากำลังมากำลังไปเหลือเศร้าสวงมันลบลงตัวคือกัน
บ่กำลังพัฒนาจนหอดเขาว่าจนว่าข่อยตายพู้นแล้วก็สิเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่นี่ล่ะ
เออ ข่อยเมื่อยใจน้ำข่อยเมื่อยใจน้ำข่อยเมื่อยใจน้ำ
ฮู้
คันที่มองเบิง ระดับส้นสูงหรือจังเถ่าแก่ก็ให้หันมามองเบิงลากหญ้าผู้เขาเจ้า ลำบากเลยเด้อ
อืม
เออคันเฮ็ดบ่ได้ก็ออกไปเลี้ยงงัว เงินหลายละล่ะซื้องัวจักฟาร์มหนึงก็ได้ดอก
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงเพราะว่าอิ่มแล้วท้องแตกแล้ว
ตายนี่แม่ท้องแตกตายนี่แม่